วันนี้วันที่ 7 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ก็จะมาพูดเรื่อง โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของมรรคของผลก็เกี่ยวข้องอริยสัจสี่ก่อนด้วย นะ ก่อนจะพูดถึงอริยสัจสี่อริยมรรคก็ขอพูดถึงชีวิตประจำวันของเราก่อนนะครับ ชีวิตของเราเนี่ยมันก็มีความเดือดร้อนอยู่ในชีวิตเลยนะ เพราะเราต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำหากิน ถ้าเรารู้วิชาทำมากินเราก็มีเงินมีทองใช้มีข้าวของใช้เราก็ไม่เดือดร้อนเป็นสุข ถ้าเราไม่รู้จักวิชาการทำมากินเราก็ไม่มีเครื่องมือเครื่องใช้ ในชีวิตประจำวันแล้วก็เดือดร้อนเป็นทุกข์นะครับเนี่ย อริยสัจสี่ก็ต้องมาจากนี้นะหนึ่ง ความเดือดร้อนนะเพราะว่าไม่มีกินมีใช้นะครับ ความเดือดร้อนเรียกว่าทุกข์นะ เพราะว่ามันไม่มีกินมีใช้นะ มันเป็นทุกข์แหละ เป็นทุกข์เพราะว่า ไม่มีกินมีใช้ ไม่มีกินมีใช้เพราะว่าทำมาหากินไม่เป็นนะครับ ความเดือดร้อนเนี่ยก็มีเหตุนะครับ ถ้าว่าอยากไม่อยากเดือดร้อนนะเราก็ต้องทำมาหากินใช่ไหม ทำมาหากินเป็นมีเงินทองใช้มีข้าวของใช้เราก็ไม่เดือดร้อนนะครับเนี่ย ความไม่เดือดร้อนเนี่ยเป็นเป้าหมายที่เราต้องการ เราก็รู้แล้วก็เราก็รู้วิชาการทำมากินนะ ธรรมดาเวลาเราเนี่ยทำมาเรียนรู้ไปเรื่อยๆทำมากินไปเรื่อยๆเราก็จะรู้นะรู้ว่าทำอย่างนี้แหละ ทำอย่างนี้เราจะได้เงินมา ใช้เงินอย่างนี้เนี่ยเป็นสุขนะครับ ไม่เป็นทุกข์นะครับ มันเป็นเรื่องของที่เราต้องเรียนรู้จากชีวิตจริงนะ นะครับ โยมหรือว่าพระโดยฆราวาสนะที่ว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ มีเงินทองใช้แล้วครับ นะครับมีชีวิตสุขสบายแล้วนะว่าพอทำมากินเป็นแล้วนะ มันรู้แล้วว่าจะทำยังไงถึงจะมีได้เงินมานะครับ รู้ว่าทำอย่างนี้ได้เงินมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับนี่มันเกิดจากการเรียนรู้ในชีวิตประจำวันคือมันเห็นแจ้งความจริงนะ มันเห็นแจ้งความจริง เดือดร้อน มันเดือดร้อนแหละ ถ้าไม่มีเงินทองใช้นะครับ ไม่เดือดร้อนแหละถ้ามีเงินทองใช้ใช้เงินเป็นมันจะรู้จักเดือดร้อนก็รู้จัก มีไม่เดือดร้อนก็รู้จักนะครับ เหตุที่ทำให้เดือดร้อนก็รู้จักนะ วิธีทำให้ไม่เดือดร้อนเนี่ยมันก็รู้จักนะรู้จักจากชีวิตจริงนะครับเนี่ยนะครับ รู้ว่าทำหากินอย่างนี้เนี่ยทำอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้เงินมา ทำอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้เงินมานะครับมันล้มเหลวนะครับเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของการที่ว่ามันประจักษ์แจ้งในชีวิตจริงนะ อริยสัจสี่ก็คล้ายๆกันนะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนนะรู้ก่อนว่า เนี่ยความเดือดร้อนความเป็นทุกข์เป็นอย่างนี้แหละเนี่ยนะครับเราไม่ต้องการนะครับ เราไม่ต้องการความทุกข์นะครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นยังไง เราไม่ต้องการมันนะมันเป็นอย่างที่ว่าที่ไม่ต้องการไม่ต้องการมันเป็นยังไงนะครับ ทุกข์เป็นสิ่งต้องรู้ ทุกข์เป็นสิ่งเรารู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้แหละเนี่ยเราไม่ต้องการ แล้วก็รู้ด้วย ทุกข์มันมีเหตุเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าสร้างเหตุนี้เป็นทุกข์นะครับ ถ้าไม่ทำมากินมันก็เดือดร้อนนะครับ เราก็รู้จากชีวิตจริงนะครับ รู้จักทุกข์จริงๆรู้จักเหตุแห่งทุกข์จริงๆถ้าทำมากินอย่างนี้นะ ไม่เป็นทุกข์ไม่เดือดร้อนนะครับ ในชีวิตจริงเราไม่อยากเป็นทุกข์ในภายในนะครับ เราก็ต้องรู้จักอย่างนี้แหละไม่เป็นทุกข์เราต้องการอย่างนี้แหละ นะครับ แต่เราก็มาเรียนรู้อีกว่าทำอย่างนี้ไม่เป็นทุกข์นะเนี่ยก็เราทำมากินเป็นนะเราเรียนรู้จริงทำอย่างนี้มีเงินใช้ไม่เป็นทุกข์ อริยมรรคก็เหมือนกันนะเรามาเรียนรู้จากชีวิตจริงของเราเนี่ย เราทำอย่างนี้เนี่ยทำมากินอย่างนี้ ได้เงินมาใช้ ถ้าทำอย่างนู้นไม่ได้เงิน ได้เงินมาแล้วอ้าวใช้เงินไม่เป็นนะใช้เงินอย่างนี้เป็นทุกข์ใช้เงินอย่างนี้ไม่เป็นทุกข์นะครับเนี่ย เกิดจากการเรียนรู้เหตุนะเหตุและผลนะเหตุและผล ซึ่งมันเรียนรู้จากได้จากชีวิตจริงนะครับ เรียกว่าประจักษ์แจ้ง อริยสัจสี่จริง ทุกข์เป็นอย่างนี้นะเหตุแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ นิโรธไม่เป็นทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุแห่งทุกข์ทำอย่างนี้ไม่เป็นทุกข์นะครับ นี่อริยสัจสี่เป็นนี้แหละนะครับ ทุกข์คืออะไรนะ ทุกข์เนี่ยทุกข์ในใจนะครับอันทุกข์อริยสัจสี่ทุกข์ในใจของเรา ใจที่มันร้อนรนนะกระวนกระวาย นะครับ วุ่นวายใจ จะเป็นความโศกความเศร้าความร่ำไรรำพันความคับแค้นใจนี่ มันเร่าร้อนจริงๆเราก็มารู้จักมันนะครับเนี่ยทุกข์ แล้วเราก็ไม่ต้องการมัน ถ้าเราไม่รู้จักมันมันก็เล่นงานเราอย่างนั้นนะเหมือนกับว่า โจรนะ เราไม่รู้จักโจรมันก็หลอกลวงเราปล้นเราได้ทุกวัน โจรมาปล้นเราก็ไม่รู้ว่ามันปล้นเวลาไหนปล้นอย่างไร เราก็ป้องกันไม่ได้ เรามารู้จักโจรมัน ก็รู้จักวิธีป้องกันมันนะครับ รู้จักว่าเนี่ยรู้จักความทุกข์นะเรารู้จักเหตุทุกข์นะ รู้จักว่าไม่เป็นทุกข์มันเป็นยังไงนะ รู้จักความจริง อย่างนี้ดีแล้วไม่เป็นทุกข์นะ บางทีก็เราหลงเห็นความทุกข์ว่าไม่ว่าเป็นสุขว่าเป็นดีนะ เห็นความทุกข์ว่าดีว่างามนะน่าเอาน่าเป็นนะครับนี่ มันก็เป็นทุกข์อยู่นั่นแหละนะครับเพราะนั้นต้องเห็นจริง ความไม่เป็นทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ นะครับทุกขนิโรธนะความดับทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ เห็นจากชีวิตจริงนะ จากที่ว่ารู้จักทุกข์ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เห็นอย่างทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เรามารู้จักว่าที่ไม่เป็นทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้แหละนะเป็นสิ่งที่ว่าเราปรารถนา น่าจะไปให้ถึง ความไม่เป็นทุกข์เนี่ยนะเขาก็พูดถึงมากในเซนเขาว่า เห็นแจ้งจิตเดิมแท้บรรลุเป็นพุทธะนะคือจิตที่มันไม่มีอารมณ์นะ ไม่มีอารมณ์นะครับ มาเห็นงี้นะ อันนี้แหละคือสิ่งที่จิตมันปรารถนาของมันนะครับ แล้วก็มารู้ว่า นะทำยังไง นะถึงจะไม่เป็นทุกข์นะครับ ถ้าไม่สร้างเหตุแห่งทุกข์นะทุกข์ก็ไม่เกิดนะครับมาไล่นะครับ เหตุก็ต้องมาไล่เหตุแห่งทุกข์นะ เราก็มาเรียนรู้จากอริยสัจ ปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์แล้วนะครับ ทุกข์เกิดจากผัสสะใช่ไหม ผัสสะแล้วอวิชชาเมื่อมีเกิดวิญญาณวิญญาณก็ถูกอวิชชามาปรุงแต่งเวทนาก็ถูกวิญญาณมาปรุงแต่ง ทำให้มันน่าเพลิดเพลินน่าหลงไหล แล้วก็เกิดกิเลสอยากได้อยากมีอยากเป็น มันก็ทำให้เกิด กรรม อยากมีอยากเป็นก็เจตนาที่จะทำที่จะมีเจตนาที่จะเป็นนะจะทำเอามันก็ทุกข์นะครับเนี่ย เราก็มารู้จักเหตุแห่งทุกข์นะเนี่ยเราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ว่าเหตุแห่งทุกข์อันแรกนะครับคือกรรมกรรมดีและกรรมชั่วนะก็มาเห็นได้ก่อน กรรมดีและกรรมชั่วมันทำให้เกิดทุกข์นั่นแหละเนี่ยนะครับ เนี่ยเราก็ต้องละเราเห็นว่ามันควรจะละเสียนะครับ เห็นว่าเป็นอย่างนี้นะเหตุแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้นะควรจะละเสียนะ เหตุแห่งทุกข์ตั้งแต่ว่านะ ไม่รู้จริงที่วิญญาณ ไปเห็นว่าไอ้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นตัวตนน่ารักน่าใคร่ เป็นของเที่ยงแท้ไม่ใช่หลอกไม่ใช่ลวงไม่ใช่ของหลอกของลวงแต่ของจริง น่ารักน่าใคร่นะใครบอกว่าไม่น่าเอาไม่น่าเป็นมีโทษนะไม่เชื่อนะครับนี่คืออวิชชานะ พอไปเห็นอย่างนี้นะครับมันก็ เกิดเวทนาแล้วก็หลงไปตามเวทนา มันก็อยากได้ ทำไปตามเจตนาที่จะได้นะครับมันก็เกิดทุกข์มาอันนี้ก็ต้องละนะ ละไอ้ตัวเจตนาที่จะได้จะเป็นนะจะได้จะมีจะเป็น นะครับ เจตนาดีเจตนาชั่วนะละให้ได้เจตนาชั่วละให้ได้ง่ายกว่านะครับ เป็นสิ่งแรกต้องละนะครับ ต่อไปก็กิเลสเนี่ยราคะโทสะโมหะนะมันก็เป็นเหตุให้ทำกรรมนะครับ ถ้าไม่มีราคะไม่มีโทสะไม่มีโมหะมันก็ไม่ทำกรรมนั่นเป็นทุกข์ ต้องละราคะโทสะโมหะนะครับ ก็จะละยังไงนะครับก็มารู้มันมากำหนดรู้มันนะครับ ถ้าเราไม่เห็นอารมณ์มันไม่เห็นราคะไม่เห็นโทสะไม่เห็นโมหะมันก็หลงไปตามราคะโทสะโมหะ นะครับความอยากได้นะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ความโกรธก็อร่อยนะครับ โมหะก็เป็นสิ่งที่ดีเราไม่เห็นว่ามันมีโทษ มันทำให้เกิดทุกข์นะ นี่เรามาปฏิบัติให้มันเห็นว่ามันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี่ ราคะก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์โทสะก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ โมหะก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะครับ ถ้ามันเห็นมันก็เกิดความเบื่อความหน่ายเองแหละนะครับ นิพพิทานะเกิดขึ้น แล้วก็มาเห็นต่อไอ้เวทนาน่ารักน่าใคร่น่าหลงไหลนะครับ มันก็หลอกลวงนะครับ ไม่น่าเอาไม่น่าเป็นหรอกนะ เวทนาก็หลอกลวงมันเกิดเกิดดับดับไม่มีตัวตนครับ แล้วก็ไปเห็นต่อรูปเวทนาสัญญาสังขารไม่ใช่สิ่งจริงสิ่งอะไรนะไม่ใช่น่ารักน่าใคร่ไม่งามอะไรไม่ใช่ตัวตน เนี่ย เราเห็นความจริงเข้านะมันก็เกิดความ เรียกว่า เห็นโทษของมันนะครับ เราไปหลงไหลมันเห็นแล้วเกิดทุกข์ แต่รู้แล้วมันเคยหลอกลวงเราให้เป็นทุกข์เราก็ชักจะนะครับ เบื่อแล้วไม่เอาแล้วนะครับนิพพิทามันเกิดนะครับ มันก็ต้องไล่นะไล่ ปฏิสุบาทแล้วนะ ไล่จากว่าไม่ทำกรรม กรรมชั่วกรรมดี ไม่ปล่อยให้เกิดกิเลสราคะโทสะก็ละนะครับ ความหลงไหลในเวทนาในรูปในเวทนาว่าเป็นตัวเป็นตนนั่นเราก็ต้องละเสียไม่ใช่นะเราก็ละเสียนะครับ มาเห็นจริงนะ นี่ก็ละเสียนะครับนี่คือมรรคนะ มรรค ละกรรมชั่ว ละกิเลสราคะโทสะละความเห็นผิดว่าเป็น ละความเห็นผิดว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นตัวตนเสีย ความเห็นว่าไอ้ความที่เคยเห็นว่าน่ารักน่าใคร่ก็ละเสียนะครับ จะละเสียได้ยังไงนะครับ เราจะละมันได้ยังไงนะครับ ธรรมดาเนี่ยเราก็มาเห็นก่อนราคะโทสะโมหะเนี่ยหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมันเป็นสังขารนะครับ เป็นสังขารทั้งหลายสังขารทั้งหลายก็มีความเกิดขึ้นถ้า มีเหตุก็เกิดนะเกิดขึ้นเรื่อยชั่วขณะแล้วก็ดับไปนะ การที่จะไปละมันก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกนะครับ ก็ปล่อยให้มันดับนะมันเกิดถ้ามันเกิดแล้วก็ปล่อยให้มันดับ ถ้ายังไม่เกิดก็นะก็มีตั้งสติไว้มันก็ไม่เกิดนะครับไม่หลงไปกับมันก็ไม่เกิด พอเรารู้ว่ามันเกิดแล้วก็ดับได้นะครับ เราก็ตั้งสติมาดูนะครับ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะ ราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะ กรรมดีตัวเจตนาทำกรรมดีกรรมชั่วมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะครับ กรรมดีกรรมชั่วมันจะให้ผลมันให้ผลแล้วก็ดับไปนะครับ แล้วก็มาเห็นนี่แหละนะครับ วิธีปฏิบัติก็คือว่านะแล้วก็เฝ้าแล้วก็นะ เฝ้าดูมันนี่นะครับ ถ้าว่ามันจะทำกรรมมีเจตนาจะทำนะครับ เจตนามันเกิดขึ้นแล้วทำไปแล้วนะก็ปล่อยมันไป นะครับ มันเสวยผลแล้วก็ดูมันไปมันดับมันเกิดแล้วก็ดับนะครับ เราไม่เข้าไปนะไปเกลียดชังมันนะ กรรมชั่วนะเราไปเกลียดชังมันโอ้มันน่าเกลียดมันทำให้เป็นทุกข์เราไปเกลียดชังมัน เราก็ไปผลักไสแล้วก็ไปสร้างแปลว่ากิเลสอันใหม่นะ ไปเกลียดมันนะไม่พอใจมันนะผลักไสมันนะครับเนี่ยก็เป็นตัณหาใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นนะก็เฝ้าดูมันนะครับ มีสตินะมีสติเฝ้าดูมัน ถ้าว่าดูเห็นกรรมเจตนากำลังเกิดขึ้น นะครับ พอเราเห็นปุ๊บโอ้มันกำลังจะเกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นแล้ว ยังไม่ดับไปแล้วก็ปล่อยมันเกิดแล้วก็ปล่อยมันดับนะครับไม่ต้องทำอะไรมันดับมันดับเองนะครับ ถ้ามันกำลังจะเกิดนะเรามีสติมันก็ไม่เกิดนะครับ การคิดการพูดนะพอเรามีสติปุ๊บนะรู้ว่า คิดอย่างนี้พูดอย่างนี้ทำอย่างนี้มันไม่ดีแล้วก็หยุดเสียนะครับ ไม่ทำต่อไปนะครับ ว่าราคะโทสะโมหะนะ เราไม่มีสติก็เราไปยึดเป็นเราเป็นของเราเราโกรธเราอยากได้ ก็เรามาจิตมาดูมาปฏิบัติเอาจิตมาดูความโลภความโกรธความหลงนะครับ โลภแล้วก็ก่อนหน้านี้มันความอยากได้มันน่ามันมีรสอร่อย นะสิ่งที่อยากได้มันดีมันงามมันสวยมันน่าเอานะครับเนี่ย ถ้าเรามีสติเฝ้าดูมันบ่อยๆเราจะเห็นความจริงของมันนะครับ ราคะก็เป็นทุกข์เร่าร้อนนะ โทสนะไอ้รูปเสียงกลิ่นรสที่น่ารักมันก็ หลอกลวงนะครับไม่จริง นะครับ โทสะเนี่ยความโกรธนะครับถ้าเราไม่เห็นมันบ่อยๆนะครับเราก็ยัง หลงไหลมันดีมันงามนะ ถ้าได้โกรธเนี่ยมันก็ดีนะ แต่ถ้าเราเฝ้าดูบ่อยๆมันจิตมันเรียกว่ามันมีสมาธิคือมันไม่หวั่นไหว นะ ไปกับอารมณ์นั้นๆนะครับ เนี่ยมันก็ยิ่งเห็นความจริงนะ เห็นความโกรธบ่อยๆมันก็จะรู้ว่าแต่ก่อนหน้านี้เราไม่เห็นโทษว่าความโกรธมันไม่เร่าร้อนเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันเร่าร้อนนะครับ ราคะก็เหมือนกันนะก่อนหน้านี้เราไม่เห็นมันราคะมันเร่าร้อนนะครับ เราเห็นมันดีนะครับ มันเป็นสุขนะครับ เนี่ยเราก็จะมาเห็นมันนะครับเนี่ย การที่เห็นจริงเนี่ยนะ ละโมหะเนาะ <laughs> ละโมหะนะครับ เรามาเห็นจริงว่าเวทนานะเวทนาเป็นสุขเวทนาเป็นทุกขเวทนามันหลอกลวงนั่นแหละนะครับ มันมาก็ไป มาแล้วก็ไปนะครับ เนี่ย มันหลอกลวงเรา เนี่ยโมหะก็ดับไปนะครับ รูปเวทนาสัญรูปเสียงกลิ่นรสนะครับที่มันน่ารักน่าใคร่แล้วก็มาเห็นมันหลอกลวง มันมาเดี๋ยวเดียวก็ไปเปรียบเทียบกับว่าสายฟ้าแลบนะครับ เหมือนฟองคลื่นนะครับ เกิดขึ้นปั๊บเดียวก็ไปแล้วมันหลอกลวงนะครับเนี่ย ถ้าเราเห็นงั้นมันไอ้ความหลงไหลความอยากได้ มันก็จะไม่เกิดนะครับเนี่ยมันก็จะ เรียกว่าเข้าถึงนะครับเข้าใจพุทธภาษิตนะ สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะนะครับธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะครับ คือไม่น่าเอาไม่น่าเป็นนะ ขึ้นชื่อว่าสังขารแล้วก็ไม่น่าเอาไม่น่าเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันก็การที่จะ ปฏิบัติตามมรรคนะครับ ก็อยู่ที่ว่าละเหตุแห่งทุกข์ให้ได้นะครับ เพราะเห็นความทุกข์เห็นเหตุแห่งทุกข์นะ เห็นทุกข์แล้วก็โอ้ทุกข์นี้ไม่น่าปรารถนาเหตุแห่งทุกข์ก็ควรละนะครับ นี่ แล้วก็มาทำให้ถูกนะ มาทำให้ถูก จะเป็นอยู่ยังไง นะ ถึงจะไม่เป็นถึงจะดีนะครับ ถ้าว่า หลงไปตามกิเลสทำอย่างนั้น ทำอย่างนั้นคิดอย่างนั้นพูดอย่างนั้นเป็นทุกข์ ถ้าคิดอย่างนี้พูดอย่างนี้ทำอย่างนี้ไม่เป็นทุกข์นะครับเนี่ย คิดอย่างนี้พูดอย่างนี้ทำอย่างนี้ไม่เป็นทุกข์เป็นอยู่อย่างนี้ไม่เป็นทุกข์นะครับเนี่ย เรามาศึกษาดูนะครับ ศึกษาดูสิ่งเหล่านี้นะให้มันเห็นแจ้งนะ มันมีเหตุมีผลนะ ทำอย่างนี้ไม่เป็นทุกข์ ทำอย่างนี้เป็นทุกข์นะครับเห็นแจ้งด้วยตัวเองนะครับ และมันก็จะรู้วิธีปฏิบัตินะที่ถูกต้องนะครับ เนี่ยเรียกว่าละศีลพัตตปรามาส ละวิธีปฏิบัติผิดๆนะครับ เห็นแจ้งชัดเจนสิ้นสงสัยนะละวิจิกิจฉานะ เห็นสิ่งต่างๆว่าเนี่ยไม่มีตัวตนนะรูปเวทนาสัญญาสังขารนี่ไม่มีตัวตนหรอกนะครับ เห็นจริงๆนะ เนี่ยก็ละสักกายทิฏฐิเนี่ยความเชื่อว่าเป็นตัวตนเสียได้นะครับ นี่คือเบื้องต้นเลยนะครับ เห็นว่าไม่ใช่ตัวตนหรอก ไม่มีอะไรตัวตนมันเกิดและดับมันหลอกลวงนั่นแหละเป็นความว่างนะครับ เห็นจนสิ้นสงสัย เข้าใจเห็นทางปฏิบัตินะปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีกจนมั่นใจว่าทางนี้แหละคือทางปฏิบัติที่ถูก ละศีลปตปรามาสได้นะครับ ปฏิบัติอย่างนี้มันพ้นทุกข์ปฏิบัติอย่างนี้เป็นทุกข์ เรารู้เราเห็นด้วยตัวเราเองนะไม่ใช่ว่าต้องไปเชื่อเขาหรือว่าเอาแค่ว่าใคร่ครวญนะครับมันไม่ใช่เรื่องนั้นแหละ เรื่องพ้นของการใคร่ครวญตามหลักเหตุผลการไตร่ตรองแต่ว่า มาถึงขั้นว่า ทำดูนะ ลองผิดลองถูกใช้ชีวิตจริงนะปฏิบัตินะ มันก็คล้ายๆการลองกันเลยนะแต่ว่าลองอย่างมีหลักการนะ ลองอย่างมีวิชาเบื้องต้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้ นะครับเราไปทำดู จึงประจักษ์แจ้งนะทำอย่างนี้ไม่เป็นทุกข์ทำอย่างนี้เป็นทุกข์เนี่ยเห็นแจ้งความจริงนะครับเนี่ย เห็นแจ้งความจริงว่าทำอย่างนี้เป็นทุกข์ทำอย่างนี้ไม่เป็นทุกข์นะนี่ก็เห็นอริยสัจสี่แล้วนะครับ เนี่ย มันก็เรียกว่าเนี่ยเข้าสู่โสดาปัตติมรรคแล้ว